อ่ะพร้อมยัง
หนึ่งสองสาม
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพชรดำเป็นไงบ้างครับกับชัยชนะในครั้งนี้
ผม ครับผม ดีใจมากเลยครับกับชัยชนะครั้งนี้ครับมีคนบอกว่าผมโดนไม่ค่อยได้อะไรไม่ค่อยได้โดนแล้วคอยจะทิ้งตัวอย่างเดียว
อือฮึ
เหรอ
อือฮึ
แล้วเราโดนเรามีอาการบ้างป่ะเนี่ย
ผม
เราก็มีเหมือนกันนะ
มีครับ <laughs> ใช่ครับ
ก็เห็นอยู่
แล้วโดนก่อนไหม
ครับผม โดนก่อนด้วยครับ
โดนก่อน
เหรอแล้วแผลแตกเนี่ยได้ก่อนด้วยไหม
ได้ก่อนด้วยครับ
แต่ก่อนเห็นแตกไอ้แตกยกหนึ่งยกสอง
ยกหนึ่งครับ
ยกหนึ่งได้ยกหนึ่งเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ
แล้วตอน
เห็นเลือดมาออกมาเยอะยกสอง
แล้ว ตอนที่มันแตกเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับตระหนกตกใจหรือว่า
เอ่อ เฉยๆครับเพราะว่ามันมวยนมเล็กอยู่แล้วครับเพราะว่ามันมีสิทธิ์แตกมากที่สุดแล้วครับเพราะว่าโดนไงมันก็ต้องแตกอยู่ดีครับ
เออ เออ เป็นเรื่อง
ถ้าเราโดน
เห็นเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้ตกตระหนกตกใจเลย
ครับผม
แล้วตอนโดนเขามีอาการเราเองมีอาการตอนนั้นเราหวั่นไหวอะไรหรือเปล่า
ก็หวั่นไหวอยู่ครับเพราะว่าอาวุธเขาก็หนักครับเขามาเตรียมมาบวกโดยเฉพาะเลยครับ
เออ
อืม
แล้วตอนที่ทำเขาหล่นเนี่ยรู้สึกว่าศอกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับศอกงัดครับ
อ๋อศอกงัดใช่ไหมเขาเลยหล่นไปแล้วลูกน็อกอ่ะ
ครับ ใช่ครับ น่าจะโดนต่อยครับ
ต่อยใช่ไหม
ต่อย ครับ
อ๋อแต่
เอาพี่ขอถามย้อนกลับไปหลังจากที่หมดยกแรกเราเป็นยังไงบ้างเรายังมั่นใจอยู่ไหม
ก็50-50ครับเพราะว่าช่วงนั้นมันมึนด้วยครับมันโดนของเขา
เออ
มองเห็นช่องทางที่จะชนะเขาไหมฮะ
ก็คิดได้อย่างเดียวครับคือว่าเราต้องเดินต่อยครับยกต่อไปครับเดินต่อยเดินฟันเดินบวกอย่างเดียวครับ
อืม อือฮึอือฮึ
เปรียบช่วงชกหน่อยนึงนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
พอชนะแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็เหมือนยกภูเขาทั้งอกออกไปเลยครับก็ดีใจมากครับ
เหรอครับอ๋อ ได้ตั้งใจเอา350,000ไว้ง่าย
ครับผม
อ่า
คิดว่า
อยากจะต่อยมานานแล้วเนี่ย
350,000
ครับใช่ครับผมอยากชกมานานแล้วครับวันเห็นพวก
อ่า
แลมโบ้เล็กพวกยอดภูผาชก
เหรอเออเขาต่อยได้แล้วเราทำไมจะต่อยไม่ได้
น้องๆอยู่ในค่าย ครับน้องๆอยู่ในค่ายชกครับ
แล้วต่อยสามยกนี่ มันกำลังเราเป็นไงบ้างเนี่ย สามยก
ก็ผมว่าสามยกมัน กำลังมันก็โอเคนะครับเพราะว่าผมต่อยห้ายกผมก็หนึ่งสองสามผมเดินอยู่แล้ว
โอเค เหรอ
ห้ายกของผม
สามยกนี่เราคิดว่าเราอยู่ได้
ใช่ครับ
หมายถึงพละกำลัง
ครับผม
ลุยได้ตลอด
ครับ
นะเต็มถ้าสมมติว่าไม่ได้จบยกสองยกสามแล้วก็ยังมี
ใช่ครับ
อ่า
คิดว่า ต่อไปเป้าหมายในข้างหน้าของเราฮะเราวางแผนไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ อยากชกวันนี้เลยครับเพราะว่าหนึ่งค่าตัวก็ได้เยอะแล้วก็โบนัสก็มีครับ
นะ
มันเหมือนแบบว่ามีแบบ350,000มันรออยู่ข้างหน้าแล้วครับถ้าเราตั้งใจแล้วมุ่งมั่นมันเราก็อาจจะได้มันครับ
คือมันมีแรงจูงใจ
ใช่ครับผมมันก็เหมือน คนอัดฉีดยกสี่ยกห้าอย่างเงี้ยครับอัดฉีด500,000 600,000อย่างเงี้ยครับ
อ่า
แต่อันนี้ ก่อนชกมันก็มีแล้วครับ350,000มันก็มีกำลังใจ
ก็มีอัดฉีดก่อนรอเลย
ใช่ครับมันก็
ตั้งใจแล้วการซ้อมนี่เป็นยังหนักกว่า3
ครับผม
ยกไหมเอ้ยหนักกว่า5 ยกไหม
<coughs> ก็หนักกว่าครับ
หนักกว่าอีกอะต่อยน้อยยกกว่าแต่ซ้อมหนักกว่า
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อเพราะว่าเราก็
เพราะว่าเราต้องเร่งออกแต่อย่างเดียว
เร่งเราโอเคอ่ะ
แล้วเราต่อยมานี่เป็นไงครับอย่างไฟนี้เราไปเปรียบเทียบกับมวยนี่เป็นครั้งแรกที่เราต่อยวันลุมพินีป่ะครับ
ใช่ครับผม
ใช่
พอต่อยแล้วเป็นไงครับไปเปรียบเทียบกับการต่อยแบบ5 ยกนี่เป็นไงบ้างมันจะแตกต่างหรือ feeling หรือความรู้สึก
ผมว่ามันแตกต่างครับ
ตรงไหนบ้างครับ
สำหรับผมอะเพราะว่า หนึ่งมันแบบว่าเราสามยกอย่างเงี้ย เราออกได้เรื่อยๆครับออก ต่อยห้ายกเราก็ออกได้เรื่อยๆครับแต่ว่าสี่ห้าเราไปแผ่วตลอดเลยครับ
อาจจะผ่อนได้ใช่ไหมอันนี้ผ่อน
ใช่ครับแต่อันนี้สามยกเราก็อัดอย่างเดียวเดินแล้วมันมีเราเงินรางวัล350,000รออยู่ข้างหน้าด้วย
อันนี้เราเป็นความหวังของเราเลย
ใช่ครับผม
จะได้ครอบครัวจะได้สุขสบายสักหน่อย
ใช่ครับผม
เสียงเชียร์เรื่องนี้มีผลไหม
อ่ะ
เสียงเชียร์เนี่ยมันจะเหมือนกับตอนเราต่อย5
ก็
ยกไหม อย่างเช่นตอนต่อย5 ยกนี่อาจจะมีเขาเรียกว่าเซียนมวยเชียร์นะ
ครับผม
กับคนดูที่เชียร์กันแบบ ชอบแบบเขาเรียกไงออร์แกนิกอะแบบธรรมดาทั่วไปเชียร์มันต่างกันความรู้สึกเรามันต่างกันเยอะไหม
ครับ มันก็ไม่ต่างกันเยอะนะครับความรู้สึกของผมครับผม
ก็ไม่ต่าง อ๋อเหมือนอยู่บนเวทีก็มีเสียงเฮเสียงเอ้ยเดินสู้อะไรประมาณเนี้ย
ครับผมครับ
สุดท้ายมีอะไรฝากบอกใครบ้างแฟน
ก็ผม ฝากขอบคุณป๋าชุนแม่แดงแล้วก็พี่เดียแล้วก็บอสชาตรีด้วยครับ ไฟต์ต่อไปผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับแล้วก็จะตั้งใจมุ่งมั่นเอาชัยชนะอีกครับผมขอบคุณครับ
ๆโอเค
ขอบคุณมากครับไฟหน้าขอให้
เยี่ยมมาก
ขอบคุณครับ
โบนัสอีกนะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปไม่ทัน